สบายดี เอฟ ซี และผู้ติดตามสุขุสุคนครับเสือเก่งเดอะสตอรี่ระเบอวันนี้อยู่ที่เมืองท่าแขกกับบรรยากาศ ฝนลิ่นๆนะครับทุกคน สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ เมืองท่าแขกฝนตกแห้งกระเจ้าก็จะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเดี๋ยวเราสิพาทุกคน ขี่รถชมบรรยากาศ เส้นทางเส้นนี้ก็คือเส้นทางลักสิบสามนะครับผมที่จะขึ้นไปชายแดนเวียดนามนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ทางนี้เขาเจ้าก็บอกค่อยได้ดำได้ส่วนมาก ว่านเราก็มีนะครับบรรยากาศภูเขาอ่อนซอน เนาะ เส้นทางลักสิบสามนะครับทุกคนเป็นเส้นทางที่ถือว่าเป็นทางลาดยางยาวจนฮอดชายแดนเวียดนามเลยครับทุกคน เส้นนี้น้ำดีเฮาก็บ่ค่อยพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ยาม เช้าๆหรือว่ายามหน้าฝนนะครับ รถกระแซงกันตะพื้ตะพื้นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็น รถสินค้าพวก เวียดนามนะครับรถจีนนะครับที่แล่นเส้นทางนี้ ถนนเข้าเจ้าก็สิบ่ค่อยได้ อีหยังก็สิบ่ค่อย จำกัดน้ำหนักเท่าใดครับแล้วแต่สิแล่นแล้วแต่สิขี่ ถ้าบ่มีรถสิบล้อหรือว่ารถซาวล้อแล้วนี่โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับแถวเมืองท่าแขกนี่เบิ่งภูเขา ฝนตกลิ้นใหม่ๆ นี่ครับภูเขาจะเป็นภูเขาหินปูนนะครับ บ่แม่นภูเขาคือบ้านเฮาได้ ภูเขาบ้านเฮาอยู่เมืองไทยมันจะเป็นภูเขาดินนะครับแต่ แต่แถวนี้ในฝั่งลาวส่วนมากแขวงคำม่วนจะเป็นภูเขาหินปูนนะครับ อ่าสุดยอดเลยครับทุกคน บรรยากาศภูเขานะครับ ถ้าเฮามาหน้าฝนนะครับภูเขาหินแถวนี้ก็จะเป็นอ่าสีเขียวนะครับเหลียวเบิ้งแล้วโอ้สุดยอดความงาม อ่าทุกคนเบิ้งในคลิปสิบเท่าใดนะครับแต่ว่าถ้าเฮามาเบิ้งด้วยตาเปล่าของเฮาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ แต่ว่าถ้ายามแล้งก็สิเห็นแต่หินปูนนะครับ โคโดอยู่ มายามฝนละใครแน่ โอ้ยตกใจน้ำรถ เวียดนามนี่เนาะ บรรยากาศบอกว่าจะเป็นยามฝนนะครับหรือว่ายามหนาวยามแล้งนะครับถ้ามาเขต เมืองท่าแขกนะครับ ภูเขาภูเขานะครับถือว่าสวยงามหลายเติมนะครับทุกคน ประเทศบ้านเพิ่นถ้ารถใหญ่โบแลนหลายระหว่างชายแดนเนี่ยก็ถือว่าถนนหนทางเพิ่นสิดีอยู่นะครับเนาะ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติธรรมชาติที่หาได้ยากนะครับเนาะในประเทศไทย แต่ว่าประเทศลาวกับเจ้าก็ ถือว่า กับโบแมนว่าเชิงอนุรักษ์นะครับฟังเบื้องนี่เพราะว่า ข้าเจ้าบ่ค่อยทำประโยชน์อย่างเพราะว่ามันเป็นหินเป็นอย่างนอกจาก มีการสัมปทานจากประเทศจีนหรือว่าประเทศอื่นที่มา สัมปทานเอานะครับ จึงได้มีการลงทุนนะครับ ถ้าประเทศลาวจริงๆนี่ข้าเจ้าก็จะบ่ค่อย อันนั้นครับผลกาเสียร่วมลงทุนกับจีนส่วนมากนะครับ เพิ่นสิระเบิดเอาหินผู้แถวนี้แหละครับสัมปทานเอา สิบปีสามปีว่ากันไปนะครับเนาะ อ๋ออันนี้คือทางเข้าไปถ้ำนะครับ นี่ครับเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทาง Hello
Hello.
Where you from?
Germany.
Germany. Oh, I am I from Thailand. Ah, nice to meet you. Nice to meet you.
Have a good day.
Ah,
Bye bye.
thank you, thank you. อ่าเป็นเส้นทางมาจากเมืองท่าแขกนะครับ และก็สิขึ้นไป อ่าชายแดนเวียดนามนะครับทุกคน อ่าตอนนี้เฮาอยู่ที่ ตอนนี้เฮาอยู่ที่เมืองท่าแขกนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไป อ่าเที่ยวชมบรรยากาศ ถ้ำปลาเสื่อมนะครับ เป็นถ้ำที่เขาเจ้าเพิ่งเปิดนะครับ เป็นถ้ำใหม่ที่เขาเจ้าค้นพบเนาะแล้วก็เปิด อ่าให้ท่องเที่ยวอย่างอลังการนะครับ ทุกคน ถ้าเฮามาจากเมืองท่าแขก ก็เลยลงมาประมาณ สี่ห้า กิโลเมตรนะครับ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ทุกคน โอ้นี่ครับบรรยากาศ โอ้น้ำท่วมแถวนี้ แถวนี้เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับเขาเจ้าบ่เฮ็ดนาสงสัยน่าจะขายได้นี่ โอ้ถึกเลขเด้มาซื้อเอาสร้างรีสอร์ทแถวนี้สุดยอดเลยครับ อันนี้น่าจะ ตั้งเสาไฟนะครับนี่เป็นสถานท่องเที่ยวที่ว่าอ่าเขาเจ้ากำลังเปิดนะครับ ทุกคนเปิดใหม่นะ ก็ถือว่า เขาเจ้าเบิ้งคลิปที่เขาเจ้ามาก็ถือว่างามหลายเติบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ้งบรรยากาศแบบ โอ้ธรรมชาติธรรมชาติฝนกับตกพี่น้องเอ้ย บุญหลาย โอ้เบิ้งพี่น้องเอาป่า โอ้จอดเบิ่งพี่น้องเพิ่นเอาปลาสิก่อน โอ้ยตอนนี้ อ๋อ โอ้ หาเบิ่งหนูหมานอยู่บ่ โอ้มิดจะได้
เราลงไปย่างมันก้อนค่ะ
โอ้
พยายามมันเล็บหัว
สายจะลุงจ้ะฮะ
อย่าพูด
อ๋อทางพิกะจี้เลย
จีเป็นจีแล้ว
<laughs> เออกินไปพร้อมหาไปพร้อมเนาะ โอ้ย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 โอ้บรรยากาศ
เดี๋ยวที่นี่แล้ว
สายปลาจี้เจ้าฮะ
จีของ
เออ
ดักไว้ยันพามันมอด
เออ โอ้นี่ครับ โอ้ยบ่าวยังให้เบิ่งไหนจังหน่อยบ่าว โอ้โอเคขอบใจแล้วป้าเพิ่นปลาหยังปลาขาวบ่
มีหลายแบบ
มีลายร่วมกันเนาะ อย่าสนิทปลาน้อย โอ้
มาลีบัน
โอ้ เอาตั้งแต่
เมื่อยรีบเมื่อคิดว่านี่
ฮะ
เมื่อยรีบบ่นี่
โอ
มาแล้วบ่ได้เมื่อไหน
ฮะ
้
อืม
อืมปลาขาว
บ่ได้เมื่อนะมื้อ
ไปตัวหมู่จะควงก่อนนะเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับทุกคนบรรยากาศ
บ่ได้มีแนวใดนะ
พี่น้อง โอ้สุดยอดดีบรรยากาศพี่น้องเพิ่นหาปลานะครับ
เอาเด้อบัดนี้เราสิเมื่อแล้วเราเมื่อแล้วเราได้บัดนี้เมื่อแล้วเหรอวะ
บ่บ่เลียวมาก็ได้เซก็บ่หกโมงแรงพอ
จากมือแล้วเฮาเฮาตึกนี่
โอ้สองเลยไอ้
ตั้งแต่ฝนตั้งแต่ฝนลงแม่นบ่โอ
แม่น สอ้งสามวันละ
ได้ลายกระขายแล้วเนาะ
จัก
จำนวนหนึ่งก็สิขายประมาณนั้นแหละ
ยังบ่ได้กินข้าวยังบ่ได้เมื่อเฮือนแต่คืนนี้พุ่นนี่
โอ้ โอ้บ่ แต่ว่าจอบตั้งแต่คืนนี้
นี่แหละ
อืม
ไป ไปจิบเอาต่อเนื่องเลย
เจ้าเจ้า อ๋อ แสดงว่ามันลดได้ดีเนาะน้ำนี่เนาะ
แม่น ลดน้อยนึงนะ
แม่นแม่นเพราะว่าได้ยินข่าวว่าสองสามมื้อนะฝนตกหนักเลย
น้ำขึ้นตัว
อ้าวบ่มีไผซื้อขายใช้ได้บ่เฮ้ยขายเลยนี่
เออ โอ้ปลาสะ
มันยาวพอดบ่
ได้บ่
เงงปลาสะ
ตัดทิ่มแล้ววะ
อยู่พุ่นฮะ
เงง
ฮะ ได้บ่อยู่พุ่นฮะ
กะได้อยู่เอ้ย
เจ้าบ่เบิ่งเราย่อเช้านี่วัดละโล
นี่สาย นี่ฮะไปซอยบ่
โอ้เบิ่งบรรยากาศข้างทางนะครับเส้นไปถ้ำ
ให้ค่อยไปนำเจ้าโอ้เจ้าน่ะผัวเราบ่เข้าใจผิดเลยผมบ่ไปนำ
อ่าปลาเสื่อมเนาะ อ่าอยู่ข้างห้วยข้างหยังครับพี่น้องเพิ่นพากันหาปูหาปลาตาม
เสียได้ว่าเดียวไม่ได้บ่
วิถีชีวิตธรรมชาตินะครับหาอยู่หากิน
นำไม่ได้ผู้สิไปนำนี่ก็ยังมือตาบ่ขึ้นล่ะ
อ่ารู้สึกว่า ได้ยินข่าวว่าฝนตกสองสามมื้อนะครับทุกคนแถวนี้
ได้ไปนำเมียค่อยผัวแล้ว
โอ้โห
เมียอยู่เรื่องกูสิได้ตื้มอีกแล้วบ่ว่าบ่ได้ไปตึกแก่นะว่าไปหาเลาะลิ้นอีกละ
อืม เบิ่งพี่น้องทางทางพี่ก่อน มานอยู่บ่จะรุ่งเฮาทางนี้ บ่แม่นเอาแตะคืนนี่ผู้บ่
โอ้ไฟแปดโมงแล้ว
โอ้ ป่า
โอ้ฟ้าจะขึ้นนี่คนกระเจ้าเว้าหะ
บ่แสดงว่ามันลงแล้วเนาะ ส่งลงใหม่ๆอะเนาะอืม
โอ้นะชื่อน้อยกว่านี้
โอ้น้ำเป็นตะยานเถอะ
ปากท่อนี่
โอ้ท่อนี่นี่
ท่อท่อ
อืม อันนั้นตั้งผู้ใดอะนะ
ห้าจะตึกสะดุ้งเจ้านี่แหละ
โอ้มาเทเทวะ
เจ๊ก็ไปบ่ได้ดอก
เออเจ้าไปง่อยบ่ได้เนาะ
มันบ่ได้น้ำเวิ้นแห้งโพด
อืมน้ำเบิร์นเบิ่งครับจุงเบิ่งเด้อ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 
มันไปแล้ว
โอ้
น้ำผักไหล
ถ้าเจ้าว่าปลามันขึ้นเมื่อวานซืนนี่ครับช่วงนี้ก็ปะปลายเนาะ
คืนมันก็จะเอาง่าย
อืม กลางคืนเขาก็ตึกมันบ่
ใส่หม้อ
เออ
น้ำมาใหม่แล้วเจ้าใส่หม้อ
โดยโดย
น้ำมันไหลแล้ว
อืมแม่ก็ย่อจะรุ่งลูกสาวก็ทับตักปลาเนาะ
เปลี่ยนเดี๋ยว
เปลี่ยนเดียว เข้าเข้าไปไกลบ่ไปถ้ำประเสื่อมนี่
เออได้ไปตามทางไกลเติบนั่นแหละ
โอ้เป็นทางดำตลอดไปนี่เนาะ
แม่น
โอ้โดยโดย
จับปลาอะไรก็เรือ
โอ้อันเดียวกันบ่กระถ้ำประภากับถ้ำประเสื่อม
มันมีแยกทางนึง
โอ้
เสื่อม
โดยโดยเจ้าเจ้า
ไปทางเดียวนี่แหละ
อืม บรรยากาศข้างทาง บรรยากาศข้างทางนะครับคนหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะ โอ้ โอ้เต็มคลองแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ได้ปลาใหญ่ได้ละปลาสูตรตัวนึง จะดุ้งจะดุ้ง เบ็ดก็มีบาทนี่ โอเคครับส่วนมากจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทางเมืองท่าแขกเนาะ ชึบ ชึบ
เมื่อวานนี้เนี่ยหลาย
ว่านนี่หลายเนาะ
อ่ะ
มันขึ้นบ่
มันขึ้นแล้วบ่เจ้าได้อะบ่อ้ยู่ห้อยแค่
โอ โอ้
ลงนั้นเราได้ปลาขาวหกโตพุ่น
ปอปลาใหญ่แสดงว่าเริ่มลงแล้วนี่ปลายเนาะ
เออ
คันนอกจากฝนบ่มาใหม่อีกเนาะ
แม่น
เออได้ฮอดปลาฝาปลาข้าว
ข้าวเราได้หกโตเมื่อวานนี่เรา
ปลา อ๋อ
ข้อยก็เลยอยากมาเบิ่งกันเราเอา
เออเออ
เฮ็ดนำไปเบิ่งเรากัน ไอ้อยู่ห้อยแค่
เออเออทางพุ่นก็มีเนาะ
นี่แหละ
รอไปเออในการ